กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้มันจะมาสรุปเรื่องราวของศึกชิงรักหักสวัสดรักสามเศร้าเราสามคนคนหนึ่งอยากเลิกลาอีกคนหนึ่งอยากรั้งไว้ เมื่อรั้งไว้ไม่ได้ก็เลยแจกจ่ายความตายให้คนที่จากไปกันเพื่อน และรอบนี้เองตายกันถึง2คนกันเพื่อนเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าภาสกรกันเพื่อนตัวของภาสกรเองไปแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าจาริยา ตัวของจาริยาเองเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องกันเพื่อนมีลูกติดถึง2คนเธอเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดี แม้ว่าภาสกรจะได้เมียสวยเมียสาวแต่ตรงนี้เองเขามีนิสัยเจ้าชู้กันเพื่อน ก่อนหน้านั้นเขาไปคบกับผู้หญิงมากหน้าหลายตากันเพื่อนไปหลอยด่ากับคนอื่นตัวของจาริยาก็จับได้เรื่อยมาให้อภัยเรื่อยมา แต่ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วตัวของภาสกรจะไปเคมลูกเลี้ยงกันเพื่อน จังหวะปิดเทอมตัวของจริยาพาลูกมาอยู่ด้วยตัวของภาสกรไปตีสีตีเนียนไปตีโมงกันเพื่อน จะล่อลูกเลี้ยงซะแล้วสำหรับภาสกรตัวของจริยารับไม่ได้กันเพื่อนชั่วกับคนอื่นยังพอได้ แต่นี่ชั่วกับคนใกล้ตัวมันคือคนอัปรี ตัวของจริยาก็เลยตีตัวออกห่างกันเพื่อน ยกมือ bye bye แม้ว่าจะอยู่กันมาถึง 9 ปีจริยาบอกว่าพอกันทีสำหรับผู้ชายคนนี้ ตัวของจริยาตัดสินใจย้ายออกจากบ้านของภาสกรกันเพื่อนมาเช่าห้องอยู่ต่างหาก ตัวของภาสกรก็พยายามง้องอนขอคืนดีกันเพื่อนบางครั้งบางทีก็มายกมือไหว้กอดเข่าคุกขาลักษณะเป็นแบบนั้นไป จริยาเองก็เหมือนจะใจอ่อนในรอบแรกกันเพื่อน ช่วงแรกๆที่แยกกันออกมาเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมานานตรงนี้เองจริยาก็เหมือนจะให้โอกาสกันเพื่อน ไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันกันเพื่อน แต่ระยะหลังมาประมาณ 2-3 เดือนตัวของจริยาทำตัวแปลกๆกันเพื่อนเริ่มขาดการติดต่อกับภาสกรเนื่องจากว่าเขาไปเจอรักใหม่กันเพื่อน คนคนนี้ชื่อว่าตะการกันเพื่อนเป็นเด็กรุ่นน้องหน้าตาหล่อเหลาเอาเก่งกันเลยทีเดียว ตัวของจริยาติดใจในบันเด้าติดใจในลีลาสวาทของเด็กหนุ่มคนนี้เธอเองก็เลยขาดการติดต่อกับภาสกรกันเพื่อน ไม่อยากเจอหน้าไม่อยากพูดคุยกันเพื่อน ทีนี้ตัวของภาสกรพอเห็นจริยาเปลี่ยนไปเขาก็มาซุ่มดูกันเพื่อน ไอชิบหายก่อนหน้านั้นคุยกับเราดีๆทำไมเริ่มเหินห่างกันเพื่อน ปรากฏว่าเขาก็เห็นตะการคนรักใหม่ของจริยานี่เลยกันเพื่อนมาวนๆเวียนๆอยู่แถวห้องจริยาบางทีก็มาหาบางทีก็มาค้างกันเพื่อน ในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมอันแผ่วเบาตัวของภาสกรตัดสินใจลุกขึ้นมาช่วงเวลาประมาณตี 5หลังจากนั้นเขาก็ออกไปบิณฑบาตให้ไม่ใช่นะคนธรรมดาไม่ใช่พระยอกยอกตัวของภาสกรตัดสินใจมาที่ห้องของจริยากันเพื่อนมาที่ห้องพัก เพื่อมาดูให้แน่ใจว่าตัวของจริยาอยู่กับใครกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาตัดสินใจปีนบ้านพักเข้าไปกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของจริยานอนอยู่กับตะการกันเพื่อนกำลังนอนสลบสลายกำลังนอนขาก่ายกันกันเพื่อน ตัวของภาสกรตัดสินใจงัดเข้าไปในห้องกันเพื่อน ไปเจอภาพบาดตาและบาดใจกันเพื่อน แถมมีกางเกงในบาดตูด ที่นอนที่เขาเคยนอนหมอนที่เขาเคยหนุนตรงนี้มีคนมาทำแทนกันเพื่อน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ แต่ถ้าใหญ่ก็จัดไปให้ไม่ใช่นะพูดไปเรื่อย ตรงนี้เองตัวของภาสกรกันเพื่อนมันเหลืออดเหลือทน เขาตัดสินใจชักปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืน 357 หลังจากนั้นเขาก็เปิดฝาดื่มให้ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลัง หลังจากนั้นเขาก็ย่างสามขุมกันเพื่อนแทรกกายเข้าไปในความมืดใช้ปืนจ่อไปที่ศีรษะของจริยาที่กำลังนอนหลับไหลอยู่ กดไปหนึ่งนัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเปรี้ยงเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวออกจากปลายกระบอกปืนของภาสกรจ่อไปที่ศีรษะของจริยา ตัวของจริยาตายคาที่กันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองตัวของตะการกันเพื่อนสะดุ้งตื่นยงเหยงขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงปืน เขาตัดสินใจวิ่งแหวกอากาศออกไปพยายามจะชิ่งพยายามจะหนีเขาวิ่งไปที่บริเวณประตูห้องกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของภาสกรไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลากันเพื่อน เขาหันไปกระบอกปืนกระบอกเดิมจ่อไปที่ตัวของตะการกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็กดไปอีกหนึ่งนัดเปรี้ยงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกจากปลายกระบอกปืนกระบอกเดิมลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศจ่อไปยังร่างของตะการกันเพื่อน ส่งผลให้ตะการล้มฟุบลงกันเพื่อน สิ้นเสียงปืนตรงนี้ตัวของภาสกรก็ชิ่งหนีไปกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะมาสรุปเรื่องราวความรักที่โคตรอีลุงตุงนางรักสามเศร้าเราสามคนที่จบด้วยความตายเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านคลองเกเปอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่ากันเพื่อนมันอาจจะเป็นภาษาใต้อ่านยังไง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆกันเพื่อนขออ่านว่าบ้านคลองเขเปก็แล้วกันตำบลชะมายอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายภาสกรดุษฎีกันเพื่อนอายุ 33 ปีกันเพื่อน ตัวของภาสกรก่อนหน้านั้นเขาเป็นโสดกันเพื่อนย้อนกลับไปประมาณ 9 ปีที่แล้ว เขาไปเจอรักกันเพื่อน เขาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวจริยาต่ำต้อยกันเพื่อนอายุ 33 ปีเท่ากันชื่อเล่นว่าน้องแอนกันเพื่อน ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องแอนก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของน้องแอนเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อน เรียกว่าหน้าตาสวยคมนมโตกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของน้องแอนไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเธอเคยมีสามีมาแล้วมีลูกด้วยกัน2คนเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องเป็นแม่ไม้ลูกติดกันเพื่อน ตัวของภาสกรก็ไม่ได้ว่าอะไรรับจบไปกันเพื่อนสองคนนี้ก็อยู่กินกันมาเรื่อยๆแรกๆก็เหมือนจะดูดีมีการซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันกันเพื่อน แต่พอระยะหลังมาตัวของภาสกรลายออกกันเพื่อน ความชั่วมันปิดไม่มิดกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของภาสกรเป็นคนเจ้าชู้ พอคบกับน้องแอนแรกๆก็ดีกันเพื่อน พอหลังๆมาเริ่มเจ้าชู้เหมือนเดิมกันเพื่อน เขาเองไปมีความสัมพันธ์สวาทกับหญิงสาวมากหน้าหลายตากันเพื่อน เนื่องจากว่าเขาทำงานเป็นบริษัทขนส่งตรงนี้เองก็เจอผู้คนมากมาย มีการนัดแนะมีการหลอยด่ากับเมียชาวบ้านบ้างกับสาวชาวบ้านบ้างลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของจริยาหรือว่าน้องแอนก็จับได้เรื่อยๆกันเพื่อน ตัวของภาสกรก็ขอโอกาสอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันกันเพื่อน บางทีก็คานคุกเข่าบางทีก็ยกมือไหว้ลักษณะแบบนั้นไป กอดแข้งกอดขาบอกเมียจ้าเมียจ๋าพี่ขอโอกาส ตัวของน้องแอนเนื่องจากว่าเธอเคยผิดหวังทางชีวิตคู่มาเธอก็ไม่อยากเลิกลากับตัวของภาสกรอีกครั้งกันเพื่อน ไม่อยากได้ถูกตราหน้าว่ามีผัวหลายคนตรงนี้เธอก็เลยกล้ำกลืนฝืนทนจับได้กี่ครั้งกี่หนตัวของน้องแอนก็ให้อภัยย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วกันเพื่อน ปรากฏว่าน้องแอนกันเพื่อนพาลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดมาอยู่ด้วยช่วงปิดเทอมตัวของภาสกรเห็นลูกติดตรงนี้ก็มักขนาดกันเพื่อน เด็กคนนี้มันเริ่มโตเด็กคนนี้มันเริ่มสาวกันเพื่อนอายุประมาณ 45 ตัวของภาสกรก็เลยเข้าไปตีซีตีเนียนกันเพื่อนแรกๆก็ดูเหมือนเหินห่างระยะหลังมาเริ่มใกล้ชิดกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่คอนเกตเนื่องจากว่าไม่ใช่ยาสีฟันพูดไปเรื่อยตัวของภาสกรเข้าไปตีซีตีโมงกับลูกติดกันเพื่อนตรงนี้เองมีการคึงเป้าลูกเต้าบางๆกันเพื่อนลักษณะเป็นการอนาจารกันเพื่อนเวลาน้องแอนเผลอเวลาน้องแอนไม่อยู่บ้านตัวของภาสกรทำแบบนั้นกันเพื่อนลูกเลี้ยงของภาสกรนั่นก็คือลูกของน้องแอนก็เลยไปบอกน้องแอนบอกแม่จ้าแม่จ๋าพ่อเลี้ยงทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมทำตัวอับปีมาจับเต้าหนูมาจับเป้าหนูลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนพอน้องแอนรู้แบบนี้ก็มีการเรียกภาสกรมาพูดคุยกันเพื่อนบอกภาสกรเอ้ยทำไมเองชั่วขนาดนี้ทำกับคนอื่นไม่ว่านี่เองทำกับคนใกล้ตัวทำกับลูกข้าตัวของข้ารับไม่ได้กันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องแอนก็เลยตัดสินใจจะหย่าร้างกับภาสกรกันเพื่อนมีการนัดแนะกันว่าจะไปเซ็นทะเบียนหย่ากันเนื่องจากว่าสองคนนี้ก่อนหน้านั้นเขาเซ็นทะเบียนสมรสกันไว้กันเพื่อนแต่ทีนี้ตัวของภาสกรกันเพื่อนมันยื้อมันรั้งกันเพื่อนมันบอกว่ามันไม่อยากเลิกลากับน้องแอนขอโอกาสอีกสักหนึ่งครั้งมันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วกันเพื่อนเมื่อหย่ากันไม่ได้เมื่อตัดกันไม่ได้ตัวของน้องแอนเขาก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้านมากันเพื่อนไปเช่าบ้านหลังใหม่ไปอยู่คนเดียวกันเพื่อนแรกๆก็อยู่คนเดียวกันเพื่อนผ่านไปประมาณ 5-6 เดือนตรงนี้เองตัวของภาสกรก็มาตามง้อตลอดกันเพื่อนมาหามาพูดมาคุยบางทีก็ชวนไปกินข้าวบางทีก็ชวนไปกินหมูกระทะกันเพื่อนลักษณะเป็นการง้องอนลักษณะเป็นการขอคืนดีกันเพื่อนแรกๆน้องแอนก็ไปด้วยกันเพื่อนเนื่องจากว่าอยู่กันมานานตัดบัวยังเหลือใยตัดต้นยังเหลือตอกันเพื่อนตรงนี้มันตัดกันไม่ขาดก็มีการพูดคุยก็มีการคบหากันแบบบางๆอยู่ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆกันเพื่อนทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วกันเพื่อนตัวของน้องแอนเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าตะการขำคมกันเพื่อนอายุ24ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าตะการก็แล้วกันตะการเองเป็นเด็กรุ่นน้องกันเพื่อนเป็นคนขยันขันแข็งทำงานอยู่ที่ศูนย์ขนส่งสินค้ากันเพื่อนตัวของตะการเองก็เจอกับตัวของน้องแอนกันเพื่อนปรากฏว่า2คนนี้ตกหลุมรักกันกันเพื่อนมันปิ๊งมันปังแม่ไม้มันเนื้อหอมกันเพื่อนยิ่งกว่าปลาทูมันยิ่งกว่าปลาทูเค็มตัวของน้องแอนเมื่อเธอเป็นโสดเธอก็แต่งตัวสวยเช้งทำให้เด็กหนุ่มคนนี้นั่นก็คือตะการตาลุกวาวกันเพื่อนเวลาแม่ไม้ทรงเครื่องคนนี้เดินผ่านทีไรกระเจียวมันแข็งกันเพื่อนกลิ่นน้ำหอมมันโชยเตะจมูกดังหินหึนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ใครจะอดใจไหวกันเพื่อนสายตาอันเปล่าเปลี่ยวสายตาอันเปลี่ยวเหงาตรงนี้มันแสดงให้รู้ว่าแม่ไม้คนนี้ต้องการอะไรกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของตะการก็เข้าไปจีบไปคุยกันเพื่อนปรากฏว่า2คนนี้สตาร์ทเครื่องติดกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาใช้ไดเกียวสตาร์ทติดง่ายกันเพื่อน2คนนี้ต่างคนต่างโสดกันเพื่อนตัวของแอนเลิกกับผัวมาก็ถือว่าตัวเองโสดตัวของตะการเองเขาก็ไม่มีใครกันเพื่อนหลังจากนั้น2คนนี้ก็ไปมาหาสู่กันกันเพื่อนแรกๆก็ไปกินกันแรกๆก็ไปเที่ยวกันระยะหลังมาชักเอาใหญ่กันเพื่อนไปนอนค้างด้วยกัน ตัวของตาการแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องแอนกันเพื่อนจับสองขาแยกออกจากกันหลังจากนั้นก็มีการสอดแทรกกระแทกกระบอกข้าวหลามเข้าไปยังตัวของน้องแอนกันเพื่อนสร้างความเสียวซ่านให้กับแม่ไม้คนนี้เหลือเกินกันเพื่อนเธอห่างผัวมานานห่างผัวมาหลายเดือนลักษณะแบบนี้มันก็หวานเจี๊ยบกันเพื่อนแถมผู้ชายคนใหม่เป็นเด็กหนุ่มอีกต่างหากกันเพื่อนแรงมันดีแรงมันฟิตตรงนี้เองก็จบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อนรับจบรับเจ็บกันไปกันเพื่อนต่างคนต่างพอใจในกันและกันสองคนนี้ก็เลยคบหากันตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมากันเพื่อนพอน้องแอนเธอมีคนใหม่เธอก็ไม่อยากกลับไปเจอกระบอกข้าวหลามแท่งเก่าอย่างภาสกรกันเพื่อนแม้ว่าภาสกรจะพยายามของง้อคืนดีตรงนี้เองน้องแอนก็ไม่เอากันเพื่อนยกมือบายบายพอกันทีผัวอับปีแบบนี้กันเพื่อนคบไปคบมาจะล่อลูกกูซะแล้วใครจะไปเอากันเพื่อนน้องแอนก็เลยพยายามตัดขาดการติดต่อกันเพื่อนทีนี้ตัวของภาสกรก่อนหน้านั้นมันเคยติดต่อได้พอตัวของน้องแอนแปลกไปตรงนี้มันก็ผิดสังเกตกันเพื่อนตัวของภาสกรก็เลยตัดสินใจมาซุ่มโป่งมาแอบดูกันเพื่อนมาสืบดูว่าน้องแอนมีใครหรือไม่ตัวของภาสกรเขาขี่รถมาแถวบ้านของน้องแอนบ่อยกันเพื่อนจอดรถอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆคอยดูว่าตัวของน้องแอนมาบ้านกับใครกันเพื่อนเขาก็เลยเห็นว่าน้องแอนอยู่กับคนรักใหม่นั่นก็คือตะการกันเพื่อนบ่อยครั้งบ่อยคราวที่ตัวของตะการมาที่บ้านของน้องแอนกันเพื่อนบางทีก็มากับเพื่อนมานั่งสังสรรค์กันบางทีก็มาคนเดียวมาที่บ้านของน้องแอนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็เข้าไปในบ้านหายกันไปครั้งละหลายๆชั่วโมงกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ตัวของภาสกรรู้ได้ทันทีว่าตัวของตะการคือคนรักใหม่กันเพื่อนมันแอบกินกันแล้วมันแอบหลอยด่ากันแล้วกันเพื่อนตัวของภาสกรก็สะสมความแค้นมาเรื่อยๆกันเพื่อนจนกระทั่งเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์บรรลัยเหตุการณ์ชิบหายก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่3พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณตี 5กันเพื่อนตัวของภาสกรตัดสินใจลุกขึ้นมาจากที่นอนหลังจากนั้นเขาก็ไปเยี่ยวแล้วก็กลับมานอนต่อให้ไม่ใจนะครับยอกๆตัวของภาสกรตัดสินใจลุกขึ้นมาจากที่นอนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็แต่งตัวตัดสินใจขับรถออกจากบ้านกันเพื่อนเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาพกปืนขนาด.357 มาด้วยกันเพื่อนทันทีที่เขามาถึงบ้านของน้องแอนเขาตัดสินใจปีนบ้านเข้าไปกันเพื่อนสิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือรองเท้ากันเพื่อนประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง เป็นรองเท้าใครกันนี้จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะตรงนี้เองตัวของภาสกรอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนไอชิบหายมีรองเท้าใครอยู่หน้าบ้านต้องเป็นของไอตะการแน่ๆกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ตัวของภาสกรตัดสินใจถีบประตูปึ้งปังเข้าไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของน้องแอนกันเพื่อนซึ่งอยู่ในอาการสลบสลายกำลังนอนกายนอนกอดนอนเกยอยู่กับตัวของตะการกันเพื่อนเธอยังไม่ทันระวังตัวเธอยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนเมื่อตัวของภาสกรเข้าไปในห้องเห็นภาพบาดตาและบาดใจมีกางเกงในบาดตูดตัวของน้องแอนนอนกายนอนกอดนอนเกยอยู่กับภาสกรลักษณะแบบนี้มันอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนหมอนที่เคยหนุนที่นอนที่เคยนอนตอนนี้มีคนนอนทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนแถมเมียที่เคยกอดแถมเมียที่เคยเอา ตอนนี้ก็มีคนกอดมีคนเอาใหม่แล้วกันเพื่อนเมื่อตัวของภาสกรเห็นภาพแบบนี้จิตใจของเขาก็ดิ่งไปในด้านมืดกันเพื่อนมันไม่สามารถหาเหตุผลใดๆมารองรับตัวของภาสกรตัดสินใจควักกระเจียวออกมาแล้วเยี่ยวใส่ที่นอนแฮไม่ใช่นะยอกยอกเขาตัดสินใจควักปืนขนาด.357 ออกมากันเพื่อนตัวของภาสกรตัดสินใจเอาปืนจ่อไปเน้นๆที่ศีรษะของภรรยาเขากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็เหนี่ยวไกน้ำหนักประมาณ 0.7 ปอนด์กันเพื่อนกดไปที่ไกปืนขนาด.357 กันเพื่อนเหนี่ยวไปเบาๆเหนี่ยวไปหนึ่งครั้งกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวออกจากปลายกระบอกปืนปั้งนี่คือเสียงปืนของภาสกรกันเพื่อนเจาะทะลุศีรษะของน้องแอนกันเพื่อนตัวของน้องแอนไม่ได้ร้องสักแอะกันเพื่อนแอะเดียวก็ไม่ได้ร้องเธอเองเสียชีวิตคาที่จังหวะนั้นเองตัวของตะการกันเพื่อนซึ่งกำลังนอนกายนอนกอดนอนเกยนอนอยู่ข้างๆของน้องแอนได้ยินเสียงปืนเขาก็ลุกตึงตั้งขึ้นมากันเพื่อนถึงกับเสดิร์ดกันเลยทีเดียวชิบหายใครมายิงปืนข้างหูตรงนี้เองตัวของตะการเบิกตากว้างกันเพื่อนเจอตัวของภาสกรนั่งโคโลอยู่บริเวณหัวนอนกันเพื่อนตัวของตะการก็ไม่รอช้าตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งแหวกอากาศมายังประตูห้องกันเพื่อนเขาหวังจะชิ่งหนีเขาหวังจะวิ่งหนีแต่มันไม่ทันกันเพื่อนตัวของภาสกรเองหันไปกระบอกปืนมาที่ตัวของตะการกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กดไปอีกหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งออกจากปลายกระบอกปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมของภาสกรกันเพื่อนลูกกระสุนปืนวิ่งแหกแหวกอากาศพุ่งตรงมายังร่างของตะการกันเพื่อนหลังจากนั้นลูกกระสุนปืนก็เจาะทะลุร่างของตะการกันเพื่อนเจาะเข้าบริเวณแผ่นหลังซ้ายทะลุหน้าอกซ้ายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของตะการถึงกับล้มพุบลงทันทีกันเพื่อนเสียงตะการร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่คือเสียงร้องอันโหยหวนของเขาในกลางดึกกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเจ็บปวดเนื่องจากว่าเขาถูกยิงกันเพื่อนหลังจากภาสกรแจกจ่ายความเจ็บปวดเป็นลูกกระสุนปืนให้กับ2คนนี้แล้วกันเพื่อนถือว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณไม่ใช่นะถือว่าเป็นของสมนาคุณในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาตัวของภาสกรก็ตัดสินใจเดินออกจากบ้านไปกันเพื่อนเขาตัดสินใจปีนรั้วออกมาหลังจากนั้นเขาก็ขี่รถกระบะหนีหายไปในความมืดกันเพื่อนทันทีที่ตัวของภาสกรขี่รถหนีไปชาวบ้านร้านตลาดก่อนหน้านั้นเขาได้ยินเสียงปืนกันเพื่อนมีเจ้าของห้องเช่าที่แอนพักอาศัยอยู่ตรงนี้เขาโทรมาหาแอนกันเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าแอนเป็นหยังกันเพื่อนตรงนี้เองเขาอยากรู้โทรกี่สายแอนก็ไม่รับโทรกี่ครั้งแอนก็ไม่ตอบกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เจ้าของห้องเช่ารู้ได้ทันทีว่ามีความชิบหายเกิดขึ้นกันเพื่อนเจ้าของห้องเช่าก็เลยตัดสินใจกริ้งกรางโทรไปแจ้งตำรวจกันเพื่อนบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนที่ห้องพักของแอนกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งสงก็มากันเพื่อนพอมาถึงที่บริเวณห้องพักเจ้าของห้องพักก็มาเปิดห้องพักให้กันเพื่อนทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรงนี้ก็ไปเจอภาพของน้องแอนกันเพื่อนนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนกันเพื่อนส่วนตัวตะการเองนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอยู่บริเวณทางออกประตูห้องกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยประสานกู้ภัยให้มาช่วยเหลือตะการกันเพื่อนไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อนพยายามทำ CPR พยายามยื้อชีวิตของตะการกันเพื่อนพาตัวตะการส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของตะการทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเสียชีวิตในเวลาพึ่งมาให้ไม่ใช่นับยอกยอกในเวลาต่อมากันเพื่อน หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถามชาวบ้านร้านตลาดกันเพื่อนว่าใครเป็นคนก่อเหตุ เจ้าของห้องพักเขาก็เลยให้ข้อมูลว่าเขาจำได้ว่ารถที่ขับออกไปจากบ้านของน้องแอนน่าจะเป็นรถแฟนเก่านั่นก็คือภาสกรกันเพื่อน หลังจากรู้ตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ล่าพยายามจับกุมแต่ตอนนั้นเองยังจับไม่ได้กันเพื่อนจนกระทั่งช่วงเที่ยงของวันที่ 3 พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2567 ตัวของภาสกรเองตัดสินใจมามอบตัวที่สภ.ทุ่งสงกันเพื่อน เขาเองมามอบตัวกันเพื่อน เขาเองรับสารภาพรับจบรับเจ็บ บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาเป็นคนลงมือทำกันเพื่อน มามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไม่ต้องเหนื่อยไล่ล่าคนร้ายกันเพื่อน เมื่อคนร้ายมามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงบันทึกจับกุม หลังจากนั้นเขาก็ถามแรงจูงใจนิดๆหน่อยๆเป็นการสอบปากคำกันเพื่อน ตัวของภาสกรเขาก็บอกแบบนี้กันเพื่อนว่าตัวของเขากับน้องแอนเองยังเลิกลากันไม่ขาด เนื่องจากว่ามีทะเบียนสมรสคาลูคาลังกันอยู่กันเพื่อน แต่ตัวของน้องแอนตีตัวตีจากตรงนี้เองเขารับไม่ได้กันเพื่อน แถมพาผู้ชายใหม่มานอนทับที่เขา เขาเคยนอนกายนอนกอดนอนเกยกับเมียเขามีผู้ชายคนใหม่มานอนแบบนี้ เขาก็เลยจบเรื่องนี้ด้วยความตายกันเพื่อน หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำโดยละเอียดแล้ว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าตัวของภาสกรเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับเขา2ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา 288 กันเพื่อน อัตราโทษอยู่ที่ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2 ก็คือพรบอาวุธปืนกันเพื่อน อัตราโทษ1ถึง10 ปีกันเพื่อน นี่ก็คือ 2 ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของภาสกรได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของภาสกรก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อน อยู่ข้างนอกกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวดีๆไม่ชอบชอบกินข้าวลงเลี้ยงก็จัดไปกันเพื่อน มีสมองคิดได้แค่นี้ก็รับจบรับเจ็บไปกันเพื่อน ส่วนน้องแอนเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้มีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบก็แล้วกันกันเพื่อน เรื่องราวนี้มันพูดอะไรมากไม่ได้กันเพื่อนมันละเอียดอ่อน ยิ่งกว่าหมอยน้องเมียผมอีกไงไม่ใช่นับยอกยอกเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม